สวัสดีตอนเช้าๆครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆเมื่อคืนนี้ ฝนตกครับเมื่อคืนนี้ ฝนตก พอดีเย็นเลย อากาศชุ่มเย็นครับ เบิ่งยามมื้อเช้า อากาศค่อนข้างดีเลยครับมื้อนี้ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตก เบิ่งต้นไม้ต้นตอก ชื่นเลยครับ <laughs> ถืกฟ้าถืกฝนถืกน้ำ หลังจากที่แห้งแล้งมาเฮิงแล้วเมื่อคืนตก จักกบจักเขียดฮ้องสนั่นเลยครับ ครับ ตะเว็นกำลังสิขึ้น ครับ กกอกต้นเก่าก็ ใบก็ป่งขึ้น เขียวแล้วครับ ทุ่งกว้างนี่ก็ กำลัง หญ้ากำลังสิขึ้นครับ งัวควายก็คือสิมีกินแล้วครับ งาไม้งาตอก หัวไร่ปลายนาครับ ถนนหนทางก็ไคแหน่ล่ะครับขี้ฝุ่น ก็คือสิบ่ปลิวปานใดครับ ยามมื้อเช้าแมงเม่ายังบินอยู่เดะพี่น้อง แมงเม่าออกแต่เมื่อคืนยังบินอยู่ครับ เมื่อคืนนี้ออกแต่เมื่อคืน ยังบินอยู่ครับ <laughs> ว่าเมื่อคืนนี้ฝนรอบค่ำก็ตกคือกัน ตกดึกเลยครับ ดีแต่ว่าไฟบ่ดับ ครับ บรรยากาศเย็นสดชื่น อากาศสบายสบายว่าเลย ฟ้าหลังฝนครับพี่น้อง บรรยากาศดีเลยทีเดียวครับพี่น้อง อันนี้ต้นทางใหม่ ครับ ต้นไม้ต้นตอกสดชื่นขนาดครับ ดอกคูณก็เหลือง อร่ามเลย นี่ครับ ต้นตอกกำลังดีเลยทีเดียว บรรยากาศหน้าบ้านหน้าเรือน ให้พี่น้องได้เบิ่ง บรรยากาศฟ้าหลังฝนครับพี่น้อง เสียงนกเสียงหนู คือสิแม่นซื่นคือกัน ถืกฟ้าถืกฝนถืกน้ำ <laughs> เมื่อคืน ครับ เบิ่ง <coughs> บรรยากาศยามมื้อเช้า คนก็ไปเมือไร่เมือนาครับ เมือส่องเบิ่งน้ำไร่น้ำนาล่ะครับ ต้นยาง คือสิมีเหือมีแรงอยู่ ไปไส <laughs> บรรยากาศดีเลยทีเดียวครับ นี่ครับ ใบไม้ใบตองก็ซื่นเลยครับพี่น้อง ซื่นเลยถูกฟ้าถูกฝน นี่ครับ หลังจากแห้งแล้งมาเหิงมานาน ครับ ซื่น ฟ้าตามฝน ใบมะขามอ่อนก็พร้อมสิใส่ต้มอึ่งครับพี่น้อง <laughs> เบิ่ง มะขามส้ม คักเลย ครับ บรรยากาศข้างเรือนข้างซาน บรรยากาศยามมื้อเช้าเช้า อากาศดีเลยทีเดียวครับ
เบิ่งงัวเบิ่งควายก็คือสิซื่นคือกันครับพี่น้อง เบิ่งพู้น ออกมาหากินหญ้ากินยูง หญ้าก็ยังทันได้ปลงพอปานใดดอกครับ รออีกสองสามมื้อก็คือสิปลง เพราะว่าฝนกำลังตกเมื่อคืน มันแห้งแล้งหลาย ตกต้องรออีกจักหน่อย เบิ่งก็คือสิตกอีกอยู่ดอกมื้อนี้ก็ดาย เบิ่งบรรยากาศ มันเป็นครึ้มครึ้มอยู่จั่งใดอยู่มื้อนี้นะ บรรยากาศ เทวดาเป็นใจอยู่มื้อนี้ <laughs> คือสิตกอยู่ดอกครับ เพราะว่าเบิ่งข่าวก็ตกทั่วไปหั้นนะ เบิ่งข่าวใน ที วี ก็ได้ พยากรณ์อากาศว่าพายุเข้าประเทศไทยว่าซั้น พี่น้องชาวไร่ชาวนาก็คือสิดีอกดีใจอยู่ดอกครับ เพราะว่ารอฟ้ารอฝนมานาน เบิ่งบรรยากาศบ้านนอกคอกนาครับ เบิ่งวัวเบิ่งควายนะครับ ว่าไร่ไปนาครับ เดินพวกงัวพวกควายครับ ยามนั้นก็เป็นสวนอ้อยสวนมันนะครับ ปีสิมานี่คือสิเป็นสวนมันครับตัวนี้ก็ได้ ออกก็ได้ครับ อืม มีแมงมะลีพร้อมนะครับพี่น้องทางอื่นน่ะ แต่ทางนี้น่าจะบ่มี มีแมงมะลีมีจิหล่อแหล้ว ผู้ใดมักหาอยากหากินครับ ส่วนผมนี่ก็คือสิได้ซื้ออย่างเดียวล่ะครับ <laughs> พวกแมงแคงแมงมะลีพวกไข่มดแดกมดแดงทางนั้นนะ เขาเจ้าไปหาก็พอได้อยากได้กิน อือ ส่วนผมนี่มีแต่ซื้ออย่างเดียวล่ะครับ <laughs> หากินบ่เป็นครับ <laughs> หากินแต่ในหม้อผมก็ได้ <laughs> ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ อากาศมันดีครับมื้อนี้ อ่า ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามรับชมครับ เอาไว้เจอกัน อี พี หน้าเด้อครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ